สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป ห้าทับหนึ่งเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์กับครูทิพย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนเราจะทำกิจกรรมการเรียนรู้ในแบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบห้า และ หกสิบหก เรื่องของลักษณะทางพันธุกรรมของพืชสัตว์และมนุษย์นะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเตรียมเลยนะคะ หน้า หกสิบห้า และหน้า หกสิบหก นะคะวันนี้เราจะมาทบทวนความรู้ดูว่าจากที่เราได้เรียนเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมไปแล้ว นักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยขนาดไหนนะคะอ่ะพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะอ่านะคะ จากภาพนักเรียนดูแผนภาพของครอบครัวกระต่ายนะคะ ครอบครัวกระต่ายนะคะ มีพ่อมีแม่นะคะ แล้วก็มีลูกกระต่ายอีกสามตัวนะคะ นักเรียนสังเกตสังเกตพ่อกระต่ายค่ะพ่อกระต่ายมีขนสีขาวใช่ไหมคะพ่อกระต่ายมีขนสีขาวตอนนี้นักเรียนสามารถเปิดไมโครโฟนเพื่อพูดคุยกับคุณครูได้นะคะคุณครูจะถามตลอดเนาะตอนนี้นะคะพ่อกระต่ายมีขนสีขาวหูใบหูเป็นยังไงลูกใบหูยาวหรือสั้นใบหูยาวหรือสั้นคะ
ยาวค่ะยาวค่ะ
อ่านะคะอ่าช่วยกันตอบได้ลูกใบหูยาวใช่ไหมคะนักเรียนใบหูยาวนะคะอันนี้คือลักษณะของพ่อกระต่ายส่วนแม่กระต่ายนะคะนักเรียนขนสีอะไรลูกแม่กระต่ายมีขนสีอะไรคะขนสี
ยาวค่ะ ขนสี
น้ำตาลค่ะน้ำตาล
อ่านะคะ ถูกต้องนะคะขนสีน้ำตาลนะคะมีใบหูเป็นยังไงลูกใบหูของแม่กระต่าย
สั้นค่ะ
หู
ใบหู
สั้น
สั้นค่ะ
สั้นนะคะนักเรียนอ่านอกจากสีขนนอกจากใบหูแล้วนะคะนักเรียนนักเรียนดูลักษณะดวงตาของกระต่ายตัวผู้และกระต่ายตัวเมียนะคะหรือพ่อกับแม่ลักษณะดวงตาของกระต่ายก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะนักเรียนของพ่อเนี่ยตากระต่ายจะแบบกลมๆส่วนของแม่เนี่ยตาก็จะแบบว่าเรียวยาวนิดนึงนะคะนักเรียนพ่อแม่กระต่ายคู่นี้ได้ให้กำเนิดลูกออกมาสามตัวนะคะนักเรียนสามตัวโดยลูกกระต่ายตัวที่หนึ่งอ่ะเราลองมาสังเกตนะคะลูกกระต่ายตัวที่หนึ่งนะคะมีขนสีอะไรลูกลูกกระต่ายตัวที่หนึ่งมีขนสี
ขนสีน้ำตาลค่ะ
อ่าการมีขนสีน้ำตาลของลูกกระต่ายตัวที่หนึ่งมีลักษณะเหมือนกับพ่อหรือแม่คะมีลักษณะเหมือนกับพ่อ
ตาลค่ะ แม่
แม่
หรือแม่
ค่ะ
ค่ะ
อ่ามีลักษณะเหมือนแม่แล้วมีใบหูเหมือนเหมือนใครคะลูกพ่อหรือแม่
แม่ค่ะ เหมือนพ่อค่ะ
ใบหู
เหมือน
อ่า
เหมือน
พ่อ
ใบ
พ่อ
เหมือน
หูเหมือนพ่อตาล่ะคะลูกตาตาลูกกระต่ายตัวแรก
เหมือนแม่ ค่ะเหมือนแม่
อ่า นะคะตาลูกกระต่ายตัวแรกเหมือนแม่นะคะนักเรียนส่วนลูกกระต่ายตัวที่สองเห็นไหมคะลูกกระต่ายตัวที่สองมีสีอะไรเหมือนกันสีอะไรเหมือนกัน
สีน้ำตาลค่ะ
สีน้ำตาลเหมือนแม่นะคะมีหูยาวเหมือนเหมือนใครคะลูก
น้ำตาลค่ะ แม่ เหมือนพ่อ
เหมือนพ่อและมีลูกตากลมเหมือน
เหมือนพ่อ แล้วก็ตา กลม
พ่อใช่ไหมคะนักเรียนส่วนลูกกระต่ายตัวสุดท้องนะคะเป็นน้องเล็กเห็นไหมคะนักเรียนมีขนสีขาวนะคะ
พ่อ
เหมือน
ค่ะ
ขนสีขาวเหมือน
พ่อ
ค่ะ
ใคร ขนสีขาวเหมือน
เหมือนพ่อ
เหมือนพ่อนะคะอ่ะกระต่ายมีในมีในจอนี่อีกหนึ่งตัวใช่ไหมปิยมนนะคะ
ค่ะ
กระต่ายนี่สีอะไรคะนะคะ มีในนี้อีกหนึ่งตัวเห็นไหมคะ กระต่ายนะคะอ่ะโอเค กระต่ายตัวที่สามนะคะ กระต่ายตัวที่สามหูสั้นหรือหูยาว
หูสั้น
สั้นเหมือนเหมือนใครลูก
ค่ะ
เหมือนแม่
เหมือนแม่
นะ
เหมือน
ค่ะ
คะเหมือนแม่
แม่ค่ะ
ดังนั้นคุณครูถามว่า ระหว่างขนสีน้ำตาลกับขนสีขาว ขนสีอะไรเป็นลักษณะเด่นคะ ระหว่างขนสีน้ำตาลกับขนสีขาว ขนสีอะไรเป็นลักษณะเด่นลูก
เป็นลักษณะเด่น
ขนสีขาว
จริงเหรอ ดูดีๆนะ ขนสีอะไรเป็นลักษณะเด่น เราห้ามเอา เราห้ามเอาความรู้สึกเราตอบนะลูกนะ เราต้องดูจากลูกที่เกิดมา เห็นไหมคะ ลูกมีสามตัวลูกที่เกิดมาเป็นสีน้ำตาลตั้งสองตัว
ขนสีขาว
ดังนั้นนะคะ แปลว่าขนสีน้ำตาลต้องเป็นลักษณะเด่นส่วนขนสีขาวจะเป็นลักษณะด้อยนะคะขนสีขาวเป็นลักษณะด้อยนั่นเอง
เด่น เด่นพัน
อ่ะ ต่อไปเราลองมาดูเรื่องหู เรื่องใบหู นักเรียนดูลูกนะคะ ดูจากลูกนะคะครูถามว่าหูสั้นหรือหูยาวเป็นลักษณะเด่น
ยาวค่ะ
หูอะไรเป็นลักษณะเด่นลูก หูยาวถูกต้องนะคะ
หูยาว
หูยาว
ยาว
เพราะว่าเห็นไหมคะ ลูกกระต่ายตัวที่หนึ่งและตัวที่สองมีหูยาวเหมือนพ่อนะคะนักเรียนเนาะ ส่วนลูกกระต่ายตัวที่สามมีหูสั้นเหมือนแม่แค่ตัวเดียว ส่วนลักษณะของดวงตา ดวงตากระต่าย ดวงตากระต่ายนักเรียนสังเกตดวงตาลูกตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สาม นักเรียนคิดว่าลักษณะดวงตากลมหรือ ดวงตาแบบวงรีแบบเป็นรีอันไหนเป็นลักษณะเด่น
วงลีวงลี
วงกลม
กลมค่ะ
วงกลมค่ะลูกวงกลมเห็นไหมคะ กระต่ายตัวที่สองและกระต่ายตัวที่สามมีลูกตากลมเหมือนกับคุณพ่อนั่นเองนะคะอ่ะ
กลม
เราสามารถวิเคราะห์แผนภาพ
ใคร
การแสดงลักษณะทางพันธุกรรมของครอบครัวกระต่ายนี้ได้ละนะคะ เยี่ยมมากเลย ต่อไปนะคะเรามาตอบคำถามข้างล่างเนาะข้อ สองจุดหนึ่ง ถามว่าแม่กระต่ายมีลูกกระต่ายกี่ตัว แม่กระต่ายมีลูกกระต่ายกี่ตัว เขาถามว่าแม่
สามตัว
กระต่ายมีลูกกระต่ายกี่ตัว สาม
สามตัวสามตัว
อ่าจะบอกว่ามีสองก็ไม่ได้ จะบอกว่าแค่สองตัวนี้ค่ะ อีกตัวหนึ่งเป็นสีขาวไม่ใช่ลูกแม่ใช่ไหม
แล้วจะได้
ไม่ใช่นะลูกนะ แม่กระต่ายก็มีลูกสามตัวนั่นแหละนะคะ ห้ามตอบว่าสองตัวนะคะ แค่ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองไม่ใช่นะคะ
ครูครับ
อะไรลูก
เปิดหน้าที่เท่าไหร่ครับผมมาไม่ทัน
ตอนนี้ตอนนี้หน้าที่หกสิบห้าลูกตอนนี้หน้าที่หกสิบห้านะคะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าที่หกสิบห้าลูกปันปันอ่ะนะคะโอเคนะคะ
นี่
คนที่เปิดแล้วนะคะนักเรียนเขียนเลยค่ะลูกว่าแม่กระต่ายมีลูกกระต่ายสามตัวนะคะนักเรียนมีลูกกระต่ายสามตัว
เหมือนตรงนั้น
นะคะ
ชำระค่าบริการแล้ว
อ่า และต่อไปนะคะ สองจุดสอง ลูกกระต่ายมีลักษณะคล้ายคลึงหรือหรือเหมือนกับพ่อกับแม่หรือไม่
เรียน ชื่อเกม
คล้ายคลึงหรือเหมือนพ่อกับแม่เหมือนไหมคะลูกคล้ายๆกันไหม
ดาว
คล้ายกับพ่อแม่ตัวเองไหม
ที่ค่ะค่ะ
ใช่นะคะนักเรียนเนาะ
ค่ะ
ดังนั้นนะคะหนูก็เขียนลงไปเลยนะคะนักเรียนเนาะว่ามีลักษณะคล้ายกับพ่อแม่นะคะโดยที่ลูกกระต่ายตัวที่หนึ่งและตัวที่สอง
ตัว
มีขนสีน้ำตาลเหมือนแม่ส่วนลูกกระต่ายตัวที่สามเนี่ยมีขนสีขาวเหมือนคุณพ่อนะคะ
ชื่อตัวดาว ดาวไหนวะ ดาวไหนวะ
โอเคเนาะ ไม่ต้องรีบลูกนะคะไม่ต้องรีบเราจะไปอย่างช้าๆใครที่เข้าห้องไม่ได้นะคะหรือใครที่ ไม่ทันเดี๋ยวคุณครูจะ capture หน้าจอส่งลงในกลุ่มไลน์ให้หนูนะคะกลุ่มไลน์ให้หนูเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งครูหาไลน์ไม่เจอ ใครไม่ทันนะคะตอนนี้ครูส่งรูปไปที่ใน ในกลุ่มไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะอ่า ส่วนใครที่ทันนักเรียนก็เขียนจากหน้าจอลงไปเลยนะคะวันนี้ก็จะเบาๆนะคะนักเรียนสบายๆนิดนึงเนาะวันเสาร์เราจะเป็นการทบทวนเนื้อหานะคะนักเรียน วันเสาร์เราจะเป็นการทบทวนเนื้อหาเนาะ แล้วลูกกระต่าย ลูกกระต่ายตัวที่สี่นี่เหมือนใครคะปิยมนลูกกระต่ายตัวที่สี่นี่เหมือนใครคะเนี่ย ฮะเหมือนใครคะ มีหูยาวเหมือนพ่อหรือว่าเหมือนแม่เนี่ยลูกกระต่ายตัวที่สี่เนี่ยในจอเนี่ย
พ่อค่ะ
เออเหมือนพ่อใช่ไหมคะ อ่าเสร็จหรือยังลูก เสร็จหรือยังคะ
ยังค่ะ
ยังเนาะอืม ดังนั้นนะคะนักเรียน สองจุดสาม เราจึงสามารถบอกได้ว่าลักษณะของกระต่ายที่เป็นลักษณะทางพันธุกรรมก็ได้แก่สีขนนะคะสีของลูกตาเนาะลักษณะของดวงตาใบหูนะคะนักเรียนอันนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นลักษณะทางพันธุกรรมเห็นไหมคะว่าเราเนี่ยก็จะได้รับนะคะ โครโมโซมจากพ่อครึ่งหนึ่งจากแม่ครึ่งหนึ่งนะคะนั่นเรียน นะคะซึ่งเราไม่ได้เป็นลูกใครคนใดคนหนึ่งนะคะนั่นเรียนเนาะเหมือนกับกระต่ายสามตัวเนี้ยทำไมมีลักษณะไม่เหมือนกันก็เพราะว่ามันเกิดการเข้าคู่กันของโครโมโซมอย่างที่คุณครูได้สอนไปอย่างเช่นหน้าคู่หน้าหน้าคู่หลังหลังคู่หน้าหลังคู่หลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคือโอกาสความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นกับลูกกระต่ายแต่บังเอิญว่าลูกกระต่ายนะคะนักเรียนตัวที่สามเนี่ยเขาไปหยิบโครโมโซมที่เป็นลักษณะด้อยออกมาดังนั้นเนี่ยลูกกระต่ายตัวที่สามจึงมีนะคะขนสีขาวนะคะนักเรียนแล้วก็หูสั้นด้วยนะคะเนาะอืม โอเคเนาะ โอเคนะคะใครไม่ทันไม่เป็นไรนะลูกนะตอนนี้รูปภาพบนหน้าจอนี้อยู่ในกลุ่มไลน์หนูเรียบร้อยนะคะอยู่ในกลุ่มไลน์หนูเรียบร้อยครู capture ส่งไปแล้วนะคะอ่ะเราจะไปต่อนะคะอ่ะต่อไปดูที่หน้าหกสิบหกค่ะดูที่หน้าหกสิบหกอันนี้ใครเคยซื้อมาเลี้ยงบ้างคะ ใครเคยซื้อไก่ย้อมสีจากตลาดมาเลี้ยงมีไหม เมื่อเช้าเพื่อนห้องสองบอกว่าหนูเคยซื้อค่ะครูขาหนูซื้อมาตอนหนูซื้อมามันเป็นสีเขียวแล้วครูก็ถามว่าตอนที่หนูซื้อมาเนี่ยแล้วพอมันเป็นสีเขียวปุ๊บพอมันโตขึ้นมามันยังเป็นสีเขียวอยู่ไหมเพื่อนบอกว่าขนมันก็เปลี่ยนสีกลับไปเป็นสีเดิมนะคะนักเรียนกลับไปเป็นสีเดิมดังนั้นเนี่ยใครที่เคยซื้อหรือใครที่เคยเลี้ยงเนี่ยนักเรียนก็จะแบบว่ารู้นะคะนักเรียนถึงถึงความจริงของสีขนของลูกไก่ใช่ไหมคะนักเรียนเนาะข้อสามถามว่าลูกไก่ที่ย้อมขนเป็นสีชมพูเกิดจากพ่อและแม่ไก่ที่มีขนเป็นสีชมพูหรือไม่นักเรียนว่าใช่ไหม ใช่ไหมลูกไก่ที่ขนเป็นสีชมพู
ไม่ครับ
ใช่ค่ะ
พ่อแม่ก็ต้องมีขนเป็นสีชมพูด้วยใช่ไหม
ไม
ไม่ใช่แล้วนัก่เรียนคิดว่าเขาเอาสีอะไรย้อมเขาเอาสีอะไรย้อมลูกไก่
ไม่ใช่ ใช่ค่ะ
สีอะไรห้องสามบอกว่าสีผสมอาหาร ได้ไหมลูกสงสารไก่จังเลยไก่จะตายไหมเนี่ยเอาสีผสมอาหารผสมเอาเอาลงไปชุบอย่างเงี้ยเหรอเหมือนไก่ชุบแป้งทอดเหรอคะนักเรียนไก่จะตายไหมอืมนะคะน่าจะไม่ใช่เนาะนักเรียนน่าจะใช้สีอย่างอื่นนะคะแต่ก็มันเป็นการทรมานสัตว์เหมือนกันนะคะนักเรียนแล้วก็มันเป็นการหลอกเด็กเพราะว่าถ้าเราเป็นเด็กตัวเล็กๆใช่ไหมเนาะอนุบาลเราเห็นเราก็อยากได้ใช่ไหมคะใช่ไหมคะนักเรียนเนาะแล้วก็อยากรู้ว่าอ่ะพอมันโตขึ้นมาสีขนมันจะเปลี่ยนสีไหมนะคะนักเรียนอ่ะสรุปแล้วนะคะว่าลูกไก่นะคะ
อืม
ไม่ได้เกิดจากพ่อแม่ไก่ที่มีขนสีชมพูเพราะการย้อมสีขนลูกไก่นะคะไม่ใช่สีขนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะนักเรียนจดลงไปนะคะถ้าจดไม่ทันนะคะหนูไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสนะคะลูกเพราะว่าคุณครู capture หน้าจอส่งลงในกลุ่มไลน์ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ปานปานเคยซื้อมาเลี้ยงไหม
ไม่เคยครับ เพราะว่าแม่สอนตั้งแต่เด็กแล้ว
ว่าว่าไงลูกว่ามันไม่ใช่อย่างนี้เหรอ
ว่ามันไม่ใช่ว่ามันว่ามันไม่ใช่ธรรมชาติออกมา
อ๋อว่าแม่ค้าโกหกเนี่ยเหรอลูกเหรอลูกใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมแต่
แม่บอกว่ามันเป็นการทรมานสัตว์
อ๋อแต่เวลาเราเห็นเราก็อยากได้นะนักเรียนเราก็สงสัยนะอืม
ผมไม่อยากได้เลยสงสารมัน
เออสงสารเนาะ
สงสารมันที่โดนย้อม
อืมใช่ดีมากดีมากนะคะนักเรียน โอเคนะคะ แล้วมันก็ทำให้ไก่ตายเร็วด้วยนะลูกนะ มันทำให้ไก่ตายเร็วด้วยเนาะเพราะว่าสีสีที่เขาเอาผสมย้อมมันอะนักเรียนมันก็ไปมีผลต่อแบบว่า ผิวหนังของมันนะคะนักเรียนสงสารไก่ด้วยนะคะ โอเคเนาะ ถ้าใครจดไม่ทันนะคะหนูไม่ต้องซีเรียสนะคุณครูส่งลงไปในกลุ่มไลน์เรียบร้อยนะคะ โอเคนะไปต่อนะคะลูก อ่ะต่อค่ะข้อที่สี่ให้นักเรียนยกตัวอย่างลักษณะของพืชที่นักเรียนสนใจนะคะที่เขามีลักษณะ ที่สามารถถ่ายทอดไปยังรุ่นลูกได้นะคะนักเรียนอย่างเช่นครูยกตัวอย่างอันนี้เป็นของครูนะครูยกตัวอย่างของครูเนาะว่าคุณครูเลือกต้นมะม่วงมา ต้นมะม่วงของครูเนี่ยสามารถถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมอย่างเช่น รสหวานมะม่วงบางต้นไม่ได้มีรสหวานมะม่วงบางบางต้นมีรสเปรี้ยวใช่ไหมคะผลของมันค่ะบางต้นผลยาวเรียวแต่ว่าบางพันธุ์นะคะผลจะเป็นแบบลูกสั้นๆลูกกลมๆอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะมะม่วงบางพันธุ์ต้นสูงบางพันธุ์ต้นเตี้ยนะคะนักเรียนเนาะอ่าจากแผนภาพความคิดนี้ลักษณะเป็นลักษณะทางพันธุกรรมของต้นมะม่วง ผู้ค้าสามารถเอาต้นอื่นได้ไหมได้ค่ะนักเรียนถ้าใครเอาต้นอื่นมาเดี๋ยวจะเพิ่มคะแนนให้นะคะนักเรียนถือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์เนาะนักเรียนสามารถคิดนอกเหนือจากคุณครูได้เลยนักเรียนอาจจะเอาต้นอะไรได้บ้างต้นดอกชบาต้นดอกกุหลาบก็ได้นะคะนักเรียนก้านมีหนามของมันใบของมันขอบใบเป็นแบบหยักอ่ะอะไรแบบนี้นะคะต้นกล้วยได้ไหมได้เดี๋ยวนี้เขาฮิตกันหนูหนูเห็นไหมคะลูกต้นกล้วยที่เป็นด่างอ่ะหนูเห็นไหมราคาต้นละเป็นแสนเลยนะนะคะนักเรียนเนาะเราต้องคิดนะลูกเราเรียนวิทยาศาสตร์เราต้องคิดว่าเราจะทำยังไง ถึงจะสามารถนะคะนักเรียนขยายพันธุ์ต้นกล้วยที่มันเป็นด่างได้นะคะนักเรียน โอเคเนาะ อ่าเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยนะคะอ่ะไปต่อไปต่อข้อห้านะคะนักเรียนไปต่อข้อห้านะคะข้อห้าเนี่ยนะคะให้นักเรียนอ่านข้อความทั้งหมดห้าข้อนะคะแล้วพิจารณาว่าข้อความใดถูกข้อความใดผิดอันนี้ก็ห้าคะแนนเหมือนกันนะคะถ้าข้อความไหนถูกก็เช็คถูกมาข้างหน้านะคะในวงกลมได้เลยนะคะนักเรียนถ้าข้อไหนผิดก็กากบาทนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะวิทยาศาสตร์มีแค่สองหน้าเท่านั้นนะคะนักเรียนมีแค่สองหน้าวันนี้ไม่มีวิชาพละศึกษากับสุขศึกษามาบูรณาการนะคะนักเรียนแต่ตอนนี้เดี๋ยวคุณครูขอเช็คก่อนนะว่า ใครที่ยังไม่ได้เช็คชื่อ ประพังกรอยู่ไหม ประพังกรอยู่ในนี้ไหม ภาวัตจิติพัฒน์จิติพัฒน์นี่คนไหนอ่ะคุณครูยังไม่เคยเห็นหน้าเลย จิติพัฒน์ไม่ค่อยเข้าเรียนเลยนะคะชนาทิพย์ สิตางสิตางอยู่ไหมคะลูกเด็กหญิงสิตาง เด็กหญิงสิตางอยู่ไหม ตอนนี้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนยังไม่ได้เช็คชื่อนะคะลูกห้าคนยังไม่ได้เช็คชื่อเนาะอ่า
ครูครับ
ครับ
ทำหน้าหกสิบห้ากับหกสิบหกใช่ไหมครับ
ค่ะทำหน้าหกสิบห้ากับหกสิบหกนะคะลูกแต่นักเรียนส่งงานนะคะถ่ายส่งแค่หน้าหกสิบหกหน้าเดียวนะคะหน้าหกสิบห้าไม่ต้องส่งมานะคะนักเรียนถ่ายส่งเฉพาะหน้าหกสิบหกโอเควันนี้โอเคนะเบาๆนะคะนักเรียนเนาะ หวังว่านักเรียนทุกคนจะส่งงานครบทุกคนนะคะนักเรียนถ้าใครส่งงานครบเนี่ยนักเรียนก็ไปพักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลยแต่ถ้าใครที่ค้างงานอยู่นักเรียนจะต้องเคลียร์งานให้เสร็จก่อนนะคะเพื่อไม่ให้เกิดงานค้างเพิ่มขึ้นวันต่อไปเรื่อยๆนะคะนักเรียนสุดท้ายแล้วก็ นะคะ คุณแม่คุณพ่อจัดการนักเรียนแน่นะคะคุณครูก็ต้องจัดการนักเรียนแน่นอนโอเคนะ อ่ะ ถ่ายส่งเฉพาะหน้าหน้าเท่าไหร่คะถ่ายส่งเฉพาะหน้าที่เท่าไหร่ หน้าที่เท่าไหร่
หกสิบหกค่ะ
อ่าถ่ายส่งเฉพาะหน้าหกสิบหกหน้าเดียวโอเคนะคะ วันนี้มีใครมีคำถามไหมคะใครมีคำถาม ปันปัน
ไม่มีค่ะไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีแล้วเนาะโอเคนะคะนักเรียนโอเคสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะส่งงานให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตั้งใจเรียนค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ